สวัสดีป้าอ้อม น้อยไว้สวัสดี กี่โมง ฉันคนสวยฉันไม่ใช่คนหล่อค่ะ ดีหายไวๆนะ คุณป้ออายุเท่าไหร่นะหน้าเด็กมาก ป้าป้ออายุสามสิบห้าสามสิบหก คนสวยมาพรุ่งนี้ อ้าวแล้วเมื่อคืนเธอไม่ไปเหรอป้าอ้อม ตุ้มมาอุ้ยขอบคุณพี่อ้อยอันนะครับผมขอบคุณพี่นะตุ้มมาแล้วขอบคุณครับ อกเท่าไหร่ฉันใส่เสื้อประมาณเบอร์ L พี่นาง ไซส์ L อกก็ประมาณ สองกำปั้นนะพี่จับมิด หายดียังโอเคแล้วแหละ คิ้วสวยมากแต่ก่อนทาดินสอพองไง ทานอะไรนะอร่อยจังเป็นอากะหรี่ปั๊บของ โคราช ไปจ้าถึงคนสวยป้อแป้มาพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ใช่ป้าอ้อมมาไหม ป้าอ้อมมาไม่ก่อน แต่ป้าอ้อมไม่พลาดอยู่แล้วอะนะ ป้าอ้อมบอกเดี๋ยวรถไฟฟ้าวิ่งเร็วความเร็วสูงเซตก่อน บอกคนเฒ่าด้วยว่าคิดถึงคิดถึง ว่างๆพาคนเฒ่ามาดูลิเกเด้อ N I S H A นะ วิหมูอ้วนสวัสดีครับป้อสวัสดีครับคนไหนเข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้ผมด้วยนะแล้วก็ วันที่ห้าเรื่องงานของสอนรักยิ่งใหญ่อีกแล้วโคราชระเบิดแตกอีกแล้ว ไม่ได้ไปจ้าไปพรุ่งนี้จ้ายี่สิบสองไปไหมไปจ้า นะแหงไม่ค่อยสบายเลยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ มาบอกกันมาฝากงานกันไง มาแล้วก็อย่าลืมนี่ เป็นกำลังใจให้ตาป้อเยอะๆดื้อวันพรุ่งนี้ไปเจอกันที่นาวานะ แล้วก็วันที่ยี่สิบสามนะ ไปเจอกันที่คนหล่อทำไมไม่มี จ้ากแม่ฉันก็เป็นยังไงเดี๋ยว ฉันเล็งไว้เลยอีกกระโปรงชมพูแม่วันนี้อย่างงามเลย แต่มันเป็นได้แค่ทางผ่านไง เพราะฉันขับรถผ่าน อืม อืมหลายที่เนาะ ช่วงปีใหม่เนาะ ตลาดสีคิ้ววันไหนครับ เอาจะเอาผัวป้อแป้ไม่เอาเมียเนาะ ไม่เอาแล้วผัวแม่เจ็บดาก หนาดเป็นฝียังเจ็บ หายไข้หรือยังสวัสดีค่ะตาป้อสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีเลยแหละ สวัสดีแม่ปานีจากเกาะพะงันด้วยแม่ โอเคเลยแหละ ขอบคุณจดหมายรักด้วยนะ วันนี้เล่นลิเกกันไหนนอวันนี้ไม่เล่น แต่วันนี้ไปดูเพื่อนฉันเด้อเล่นในเมืองเด้อวันนี้ไอชื่อพระเอกเกรียงไกรตรงไปเด้อเด้อป้อแป้อุ้ยขอบคุณแม่ปานีครับขอบคุณแม่มาก หน้าใสแล้วค่ะตะป้อขอบคุณค่ะ ใสไปไหนใสหัวไป เฮอป้อขายอะไรคะ ตะป้อมันไม่ได้ขายนะวันนี้ตะป้อจะขายหมี่อะไร แต่ตะป้อกลัวพี่น้องเบื่อหมี่ตะป้อก็เลย เดี๋ยวรอโปรเจกต์ใหม่หมี่มาก่อนนะพี่น้องวันที่ห้าเอาชุดไปเยอะๆนะครับโอเคเลยแหละ เพราะวันที่ห้าสงสัยดูแล้วจะวิ่งลอก ตีตีหนึ่งตีสองเลยจะถึงโรงลิเกดอกไม้พี่น้องเพราะว่าฉันต้องขอตัวเขาก่อนวันที่ห้ามันเป็นงานใหญ่ใช่ไหมล่ะ ต้องขอตัวเขาเล่นที่นี่ก่อนสัก เสร็จงานที่ โรงละครแล้วก็ไปถึงโรงลิเกดอกไม้ประมาณสักตีหนึ่งตีสองแหละวันที่ห้าเดี๋ยวขอหัวหน้าวันเดียวก็ไม่ว่าดอก เพราะปกติไม่เคยขาดไม่เคยล้าเลยเนาะพี่น้องแกต้องให้เอง หายแล้วเหรอพี่ป้อรอรอมีตะป้อค่ะโอเคสั่งแล้วใช่ไหม ป้ออะไรหรอนะเนี่ย ตัวป้อหายดียัง เป็นอาย นะแห่ไปไหนนะแห่ ป้อหายหรือยังคะหายดีแล้วจ้า นะแห่เราต้องห่างกันคนละห้องนะเพราะว่า นะแห่เป็นไข้เดี๋ยวตาป้อจะไปติดไข้นะแห่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมขอบคุณมากที่เป็นห่วง เพราะช่วงนี้เดินทางตลอดแล้วก็ ไปไหนตลอดก็บางทีนั่งรถขับรถเปลี่ยนกันขับกับน้าแห่บ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็ พยายามดูแลเซฟที่สุดเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ครับรถก็ขับแค่แปดสิบเก้าสิบแล้ว อมิตาสวัสดีด้วยครับรักษารักษาสุขภาพด้วยขอบคุณพี่ เอ อาร์ สรุปไม่ได้เป็นริดสีดวงเป็นไข้หรือคะอ่าเป็นฝีเป็นฝีตรงตรงที่ริดสีดวงอะแหละแล้วมันก็เจ็บไปหมดเลยอ่ะมันเดินไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เลยขยุกขยิกพอนั่งรถเสร็จฝีแตกโอ้ยเดินสบายเลยขยุกขยิกสบายเลยพี่น้อง วันที่ยี่สิบสองป้อแป้ไปเล่นนาวาใช่ครับนี่ตลกหรือพระเอกคะคนนี้อุ้ยตายแล้ว หายไวๆเด้อครับโอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวหาหมอหมอ การแพทย์มาดูแลก่อน เสียเด่นไปนำไหมเออไอเด่นมันไปอยู่บ้านมันมันขายก๋วยเตี๋ยวจืดเจิงเลือง หายยังครับก็อยากเดี๋ยวรอไปเล่นแถวนั้นก่อนนะให้ไอเด่นมาเล่นก็ตะป้ออีกเนาะขำดิ โอ้ผัวผ่าเสร็จต้องผ่ายผ้าอนามัยด้วยคือโอ้แฟนพี่เป็นลิสลิซซี่ไงของผมมันเป็นแค่ฝีไงพอมันแตกแล้วมันก็ไม่มีแผลนะมันก็เป็นแค่เหมือนหัวสิวอะแล้วก็เอาหัวมันออกแล้วอะวันนี้แกคือหล่อแท้เอาแย่ หาพยาบาลพิเศษสักคน จะมีบ้างไหม ขอบคุณครับเป็นฝีเหมือนกันจ้าโอเคเหรอเป็นฝีเหมือนกันก็ใส่แพมเพิร์สเหรอโอ้แต่ฉันไม่ต้องใส่เลยนะมันไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ มันโอเคมากแล้วแหละ สงสัยฉันเป็นฝีน้อยเด้อ ถ้าฝีใหญ่มันมันมันต้องใส่เนาะ ตัดผมใหม่บอกคือใช่ทรงนี้มัน นี่ดูดิ นี่ดูทรง ทรง ทรงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทรงไอ้นี่ไงนก นกหัวขวาน เสียเด่นขึ้นเวทีไม่ตื่นเต้นดังใหญ่เลย <laughs> น้องเก่งค่ะ น้องกล้าแสดงออก เป็นฝีหรือเป็นลิซซี่ เป็นนา เป็นฝีครับผมพี่ชายหวัดดีพี่มนทนผมด้วยครับ ไปเล่นลิเกเขาไหมนี่ เอาไม่ได้ไปเล่นก็ลุงฟ้า ลุง ไปจ้าพี่โดม เขามีงานพรุ่งนี้พี่โดมวันนี้เขาไม่เล่น เก็บอย่าพูดให้ฉันเป็นลางเลยไหม ข้างบนเยอะไปค่ะ โอ้ ช่วงข้างบนน่ะเยอะไปใช่ไหม อืม ตอนแรกมันถ้ามันสั้นแล้วกลัวมันจะเด๋อๆไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบี้เอาแล้วก็ใส่เยลเอา แล้วป้อใส่เสื้อผ้าไซส์อะไร ไซส์อะไรก็ซื้อมาเถอะ ไซส์ L ห้ามไซส์ M L เอ็กซ์ แอล อะไรอย่างเงี้ยแต่ป้อหน้าอกแตกแล้วทำไมไม่ไป อ๋อพอดีอ่าให้พี่ชาดูแล้วแล้วพี่ชาก็แบบโอเคเพราะแกเป็นคู่ภัยเก่า แกก็ดูแผลเบื้องต้นแล้วมันไม่น่าสมควรจะต้องไปหาหมอ แกแตกแล้วก็แล้วแกว่างั้นแต่ฉันก็รู้สึกว่าไม่เป็นอะไรเดี๋ยวรอเป็นอีกหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปตรวจแหละให้มันแล้วเนาะ เพราะตอนนี้มันไม่มีเวลาเลยเมื่อวานนี้ก็ นอนทั้งวันเลยแล้วก็วันนี้ลุกขึ้นมาก็ไปหาซื้อรองเท้าไปหาซื้อพวกชุดเสื้อผ้ามาให้พี่น้องดูใส่กัน ไปเล่นลิเกกับน้องนุ่นไหมไปจ้าพี่เด็กโคราชวันที่ยี่สิบสองครับผม พี่นุ่นก็บารอ่าเมตตาปราณีผมได้ไปเล่นอยู่กับเขา เงินตะปอ ต้องหาเงินเด็กพี่น้อง ให้ถ่ายรูปคู่ที่วัดสตือรูปตะป้อหล่อมากๆโอ้ขอบคุณครับ อัญชันพี่อัญชันหวัดดีด้วยเด้อ วันนี้หมดค่าชุดไปประมาณ ค่ารองเท้าค่าอะไรไปหลายบาทแล้วก็เมื่อวานก็ชุดมาส่งอีกตั้งสองตัว ก็โดนไปหลายบาท หล่อจังยี่สิบสองนี้ได้มาเล่นบารมีไหมได้ไปครับ ให้รางวัลฉันด้วยนะ นายแห่ไปไหนพรุ่งนี้ไปไม่ไปครับนายแห่ก็ไปนะ แล้วนี่นายแห่ติดตัวตะป้อเรื่อยๆจะแฝงกันอยู่เรื่อยๆนะแต่ตอนนี้แฝงไม่ได้เพราะนายแห่เป็นไข้ เดี๋ยวตะป้อจะติดนายแห่แล้วก็ ทำงานไม่ได้วันนั้น ทำงานไม่ได้ก็ เสียดายเหมือนกันเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอ้ยวันนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมเป็นวันหยุดใช่ไหม ตะป้อมาอยู่บ้านบารมีไหมครับ ไปครับ ตะป้อคนหลายบ้าน ตะป้อหล่อนะเป็นพระรองพระเอกได้นะ สงสารคนดูเด็พี่นภา ฉันเคยเป็นแล้วมีหมาดูอยู่สามตัวแมวอีกหกตัว แล้วเล่นเซ็ตเจ้าภาพก็ตายพร้อมวันนั้น ฉันเป็นพระเอก หล่อจังไปแสดงหนังโป๊ <laughs> พี่แอดจังบอก หล่อจังไปแสดงหนังโป๊ หนังโป๊เขาไม่ให้เอาคนหล่อไปหนังโป๊เขาให้เอาคนนี่ไปแกอย่ามั่ว